ไฟหน้ายังขาวใสอยู่เจ้าของรถรักรถมากๆนะครับผมสำหรับคันนี้นะจุดเด่นของเขาคือได้หลังคาแก้วด้วยนะครับ
เทียบกับราคาปัจจุบันนี้บุญมองว่ามัน ลงมาจากแต่ก่อนเยอะมากมันน่าเล่นมากๆ
ผ่อนประมาณ 17,000 ประมาณนั้นเท่านั้นเองครับถูกคุ้มมากๆนะครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการคนโม้รถนะครับซึ่งมีรถ Mercedes-Benz CLA 250 คันนี้เป็นตัว Facelift แล้วดูยังไงพามาชมกันหนึ่งเลยครับไฟหน้าต้องเป็นแบบนี้นะครับ Daylight แบบนี้เท่านั้นถ้าก่อนตัว Facelift เนี่ยจะไม่ใช่แบบนี้และกันชนนะครับเห็นไหมครับปกติถ้าตัวก่อน Facelift นะจะทะแยงแบบนี้จบเลยแต่เนี้ยจะเป็นคลื่นขึ้นมาแบบนี้นะครับเป็นตัว Gen 2 ก็คือตัวล้อเนี่ยเห็นไหมครับสังเกตตัวล้อเนี่ยจะเป็นแบบซี่แล้วแต่ถ้าตัว Gen แรกที่เป็น Facelift เนี่ยจะเป็นแบบ 5 ก้านแล้วแต่คนชอบนะครับผมไฟหน้ายังขาวใสอยู่เจ้าของรถรักรถมากๆนะครับผมสำหรับคันนี้นะ ถ้า Gen 3 ของตัว CLA เนี่ยก็จะเป็นตัว Night Edition หรือ White Art Edition นะครับก็เคยบอกไปแล้วในคลิปที่แล้วนะครับมาพูดถึง CLA ดีกว่ากระจกเนี่ยจะได้เป็น Frameless แบบนี้ ทำให้ดูสปอร์ตมากขึ้นด้วยอ่ะพาชมภายในคร่าวๆว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เนี่ยเห็นไหมภายในใหม่มากๆนะครับคือซึ่งเบาะไม่ด่างเลยและจุดเด่นของเขาคือได้หลังคาแก้วด้วยนะครับ ดูสิครับใหม่มากรองรับ Apple CarPlay Android Auto ด้วยนะเลขกิโลเมตร 73,000 กิโลเมตรเบาะปรับไฟฟ้า Memory 3 จุดนะครับอ่ะดูด้านหลัง ให้ดูสภาพคร่าวๆแล้วเดี๋ยวไปลองขับกันนะครับ ดูครับโอ้โหใหม่มากจริงเบาะไม่ด่างเลยใช้คำว่าไม่ด่างเลยยังดำเข้มสวยงามอยู่นะครับคันนี้ สุดยอดครับมีแอร์หลังด้วยสำหรับคันนี้นะอ่ะมาดูด้านหลังนะครับถ้าเป็นไฟท้าย CLA เนี่ยก็จะได้สีขาวแบบนี้นะครับแบบนี้เลยนะครับก็เป็นตัว250เนี่ยเครื่องยนต์ 2,000 นะครับฝาท้ายนะครับก็สามารถพับเบาะได้ด้วยนะครับอันนี้กล่องเอกสารของเขาตั้งแต่ออกรถครั้งแรกกล่องเบนซ์ยังอยู่อยู่เลยพี่เขาเอามาให้ด้วยนะครับผมโอเคไป เดี๋ยวพาไปขับรถกันเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยมาปิดจบให้แล้วก็ดูหน้าเครื่องว่าเป็นยังไงไปโอเคครับมาลองรถกันเนาะคุณเนาะคันนี้ก็เป็นปี 2017 นะครับเลขกิโลเมตร 73,000 กิโลเมตรนะครับก็ได้ push start ด้วยแล้วก็เบาะปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับเรียกได้ว่าต่างจากตัว CLA 200 ค่อนข้างเยอะตัวเครื่องด้วยใช่ไหมบุญ
ถูกต้องครับคือตัว200จะได้เครื่อง1,600
แล้ว ก็ตัวหลังคาแก้วตรงนี้ก็จะไม่มีนะครับผมเรียกได้ว่าเพิ่มตังค์อีกนิดนึง
ใช่
ได้ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่า
คุ้มค่ากว่า
ใช่นะจุดเด่นของ CLA ลุคดูสปอร์ตเนาะบุญเนาะ
ได้กระจก frameless ได้หลังคาแก้ว option เยอะ
เรียกได้ว่าเป็นรถที่ option เยอะเบาะปรับไฟฟ้าตรงนี้แล้วเขาสามารถมี lumbar ด้านหลังอีกด้วยนะผมเลยมองว่าเป็นรถที่ครบครันที่จะเป็นรถคันแรกนะครับที่กำลังหาอยู่ผ่อนไม่เกิน 20,000 บาทเนี่ยผมว่ารถคันนี้ตอบโจทย์แล้วก็ประวัติของรถคันนี้นะครับก็เข้าศูนย์ตลอดเวลานะครับสำหรับพี่ที่เราไปซื้อมานะครับคุยน่ารักมากนะครับเดี๋ยวเราก็ service ให้อีกเล็กน้อยนะครับผมตัวพวงมาลัยนะครับก็เป็นแบบ AMG Multifunction ครบครันเลยจะแตกต่างจากตัว 200 นะเห็นไหมจะด้านล่างตัดแบบนี้นะครับผม Paddle Shift มี Multifunction ครบต่อบลูทูธ USB ได้ทั้งหมดนะครับโหมดการขับขี่นะครับอยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่
Dynamic Select
ใช่ Dynamic Select นะครับก็สมมติกดไปแล้วดูที่หน้าจอครับนะครับก็จะมีโหมด Sport Individual Eco แล้วก็ Comfort Ambient Light นะครับโอ้นี่ได้หลายสีเลยเห็นไหมครับนี่สามารถปรับใช้งานได้สีแดงเขาก็จะเป็นสีแดงตรง Ambient Light นะครับก็คือจะอยู่ตรงไฟส่องมือตรงประตูตรงนั้นนะครับผมแล้วก็ตรงหลังคอด้านล่างอะไรประมาณนี้อยู่ทั้งหมดเลยถ้ามืดนะครับก็จะเห็นนะครับผมสำหรับคันนี้เรียกได้ว่า Apple CarPlay Android Auto Ambient Light ครบหลังคาแก้วเครื่อง 250 นั่นคือทำให้ CLA ครองใจใครหลายๆคนให้บุญพูดถึงบ้างดีกว่าว่าบุญนะครับทำไมลูกค้าหลายๆคนถึงเลือก CLA มากกว่าใช่ไหม
ทำไมต้องเลือก CLA ใช่ไหม
อือฮึ
หนึ่งเลยคือรถมันดูแลง่าย
อือฮึ
รถมัน service ง่ายอะไหล่มันไม่แพงแล้วมันไม่ได้มีอะไรแบบจุกจิก และที่สำคัญคือด้วยเรื่องของดีไซน์กับรูปลักษณ์
อือฮึ
CLA เป็นรถที่ค่อนข้างจะโฉบเฉี่ยวและมีความสปอร์ตมากๆ
อืม
แล้วก็บวกกับ option ที่ได้เยอะอย่างเช่นแบบโอเคพวงมาลัย multifunction paddle shift หลังคาแก้ว แล้วก็ที่สำคัญเลยที่หลายๆคนชอบตัวบุญเองก็ชอบคือกระจก frameless
อืม
มันทำให้รู้สึกว่าเป็นเหมือนรถแบบเหมือนรถสปอร์ตในราคาเริ่มต้น
อืมอืมอืม
ซึ่งเทียบกับราคาปัจจุบันนี้บุญมองว่ามันลงมาจากแต่ก่อนเยอะมากมันน่าเล่นมากๆแล้วลูกค้าได้ไปก็หลายๆท่านก็ happy ครับเพราะว่ารถมันอย่างที่บอกไม่เป็นไรจุกจิกเลย
มาลองขับกันเนี่ยที่ลองขับแล้วลองพูดกันนะครับเสียงช่วงล่างเงียบมาก
เงียบมาก
ไม่มีเลยนะครับผมในส่วนของตัวกรองอากาศด้านหน้าก็เปลี่ยนหมดแล้วด้วยเพราะว่าตอนแรกสุดเนี่ยที่ทำมาเนี่ยของ CLA นะครับตัวนี้จะแตกง่ายแต่ตัวนี้เปลี่ยนแล้วนะครับสบายใจได้นะเสียงช่วงล่างปีกนกบูทกันโคลงอะไรทุกอย่างเงียบทั้งหมดดูสิฟังได้
อ่า ไม่มีเสียงที่ไม่พึงประสงค์
ใช่ครับก็เรียกได้ว่าคันนี้เติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลยเพราะเดี๋ยวผม service เพิ่มเติมให้อีกนะครับมาชมครับหน้าเครื่องยนต์คันนี้นะครับของ Mercedes CLA นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเมื่อกี้ไปลองขับมาแล้วโอ้โหเนียบดีมากชอบอยู่แล้วนะครับสำหรับ CLA เนาะเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันด้วย อัตราเร่งก็ดี แล้วก็ไม่จุกจิกนะครับสำหรับ CLA นะคันนี้ประวัติ service ศูนย์ตลอดนะครับ นี่น็อตเดิมๆนะครับ ไล่มาจนถึงไฟหน้า ไฟหน้าก็มีโค้ดนะครับ ปี 17 ยังปี 17 อยู่นะครับกองตรงนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นก็ปี 17 อยู่นะครับ ถ้าเปลี่ยนไฟก็ไม่ได้หมายความว่าชนมานะครับ บางทีเจ้าของเขาอาจจะอยากเปลี่ยน เพราะว่าอาจจะมีสะเก็ดหรือว่าอะไรเข้าเคลมประกันได้ทั้งหมดนะครับ ดูครับน็อตฝั่งซ้ายของตัวรถโอเค สวยงามมาก ๆสำหรับคันนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ของ ด้านหน้า คันนี้สวยงามมาก Mercedes-Benz CLA 250 ชุดแต่ง AMG รอบคันเป็นตัว Gen 2 สังเกตจากล้อซี่ตรงนี้ได้นะครับ ก็จะมี Apple CarPlay Android Auto เพิ่มขึ้นมาจาก Gen 1 ด้วย แล้วก็เลขกิโลเมตร 73,000 กิโลเมตร หลังคาแก้วเต็มบานนะครับเบาะปรับไฟฟ้า Memory ครบทั้งหมดนะครับ คันนี้มือเดียวเท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่าซื้อไปแล้วใช้ต่อได้เลยนะครับสำหรับราคาคันนี้นะครับ Top Car ขอเสนอขายในราคาที่สุดคุ้มแล้วสำหรับใครที่อยากได้รถเบนซ์คันแรกนะครับ 1,59,000 บาท ผ่อนประมาณ 17,000 ประมาณนั้นเท่านั้นเองนะครับ ถูกคุ้มมากๆนะครับ ก็ขอคนประวัติดีนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับเข้ามารับชมได้ครับที่ location นะครับ Top Car 88 อยู่ตรงเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับผมก็สนใจอยากสอบถามอยากได้ตารางผ่อนนะครับ add ไลน์มาครับ @topcar88 นะครับเข้ามาชมรถ เข้ามาขอตารางผ่อนเข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทั้งหมดเลยที่ Line @topcar88 สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ขอบคุณครับ